เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูประจำเดือนตุลาคมในเรื่องของนะคะความรักการงานการเงินของชาวราศีธนูนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ในส่วนแรกก็จะดูดวงในอดีตนะคะแล้วก็จะไล่เลียงเปิดไพ่ในปัจจุบันอนาคตให้กับชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ ในส่วนของอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนู ได้ไพ่ The Hierophant Temperance 5ถ้วย Strength และก็ต่อมาด้วย The Devil นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Hierophant นะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูนั้นนะคะคุณอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์ก็ยังมองเห็นได้ว่านะคะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเป็นคนที่มีการวางแผนในการใช้ชีวิตหรือเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะฉันรักคุณฉันก็มีเหตุผลคือใช้เหตุผลนะคะมากกว่าความรักหรือความรู้สึกด้วยซ้ำไปนะในบางทีในบางกรณีนะคะ แล้วชาวราศีธนูนะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ แล้วก็เป็นคนเก่งเฉพาะด้านนะโดยเฉพาะด้านที่ตัวเองถนัดเนี่ยนะคะมีผู้คนให้ความรู้สึกว่าให้ความนับถือให้ความ รู้สึกว่าปลื้มภูมิใจในสิ่งที่คุณทำได้ดีทำได้เก่งในสิ่งที่ถนัดหรือว่าพรสวรรค์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ต่อมาเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์ก็เห็นได้ว่านะในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูมีการโยกย้าย ที่ทำงานใหม่อาจจะเป็นที่อยู่ใหม่ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ค่อนข้างที่จะมีการโยกย้ายหรือย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรือการทำงานค่อนข้างเยอะถ้าเป็นเรื่องความรักถ้าคนที่มีโลกสองใบนะฟังให้ดีๆนะคุณค่อนข้างที่จะสับสนกังวลใจกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกนะคะกับคู่รักหรือคนรักที่ตัวเองแบบ เราก็คนนี้เราก็รักนะคนนี้เราก็รู้สึกว่าเขาใช่อะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะ กลั่นกรองพยายามที่จะเลือกคนที่มันตรงใจเราให้ได้มากที่สุดนั่นแหละก็คือค่อนข้างที่จะสับสนกังวลใจนะคะก็กลัวตัวเองน่าจะเลือกผิดเลือกถูกอยู่พอสมควรแต่ถ้าใครรักเดียวใจเดียวไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ของคุณนะคะ ต่อมา เป็นไพ่5ถ้วยไพ่ใบนี้ก็ประมาณว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกของคนที่เสียดายเสียใจกับความรู้สึกที่มันจบลงแล้วหรือมันเพิ่งจบลงก็ได้มันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนั่นเองนะคะเราจะเห็นคุณค่าของคนคนหนึ่งก็ต่อเมื่อกำลังจะเสียเขาไปแล้วหรือเสียเขาไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนั่นแหละนะคะ เพิ่งจะมานึกได้ว่าเราที่ผ่านมาเราก็รักเขาแหละแต่ว่าเราปล่อยปละละเลยหรือเห็นเขาเป็นของตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะอาจจะเป็นตัวชาวราศีธนูเองหรือคนรักของชาวราศีธนูก็ได้นะคะที่รู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจบลงหรือกำลังจะจบลงก็ได้นะหรือบางคนจบความสัมพันธ์แบบงงๆขาดการติดต่อหรือเงียบหายกันไปเลยอะไรเงี้ย เป็นสัญญาณแบบนั้นก็ได้นะคะต่อมาเป็นไพ่สเต็งใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์มีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันผู้หญิงชาวราศีธนูไพ่ใบนี้คือความที่เป็น working woman นะคะเก่งทุกอย่างนะสิ่งไหนที่ผู้ชายทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันฉันก็จะไม่ง้อแฟนไม่ง้อสามีเช่นเดียวกันนะคะสิ่งไหนที่ฉันพอทำได้พึ่งพาตัวเองได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนฉันก็จะทำอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วคุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่ สามารถเป็นคนที่ประนีประนอมนะเห็นคนทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันคนในครอบครัวเพื่อนหรือใครก็ตามหรือแฟนไม่ทะเลาะ แฟนเราทะเลาะกันกับเพื่อนกับคนในครอบครัวของเขาหรืออะไรเงี้ยเราพยายามประนีประนอมพยายามที่จะทำให้เขาทั้งสองฝ่ายนั้นปรองดองกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะนี่แหละนะคะความสามารถพิเศษนะคะในลักษณะหนึ่งจึงทำให้สามีหรือว่าแฟนคนรักของผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นรู้สึกว่าเกรงอกเกรงใจอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีธนูนะคะจะชอบพอผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเก่งทำงานเก่งด้วยนะอาจจะมีความเป็น working woman ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วเธอเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้เป็นคนที่โอ้อวดสรรพคุณไม่ได้เป็นคนที่ขี้โว้พูดจาอะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่คมในฝักและก็เป็นผู้หญิงบุคลิกที่แบบ อบอุ่นแล้วก็ปกครองด้วยความเข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเห็นไหมขนาดสิงโตก็ยังสยบให้กับผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ Infinity เครื่องหมายข้างบนนะคะสัญลักษณ์ตรงนี้ของผู้หญิงคนนี้ข้างบนนั่นหมายความว่า ผู้หญิงชาวราศีธนูนะคะหรืออาจจะเป็นผู้ชายชาวราศีธนูจะคบหาดูใจกับคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเอาตัวรอดเก่งหรือคนที่เรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ในระดับหนึ่งไม่ได้หวังที่จะพึ่งพาคุณตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Devil ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนู นะไปอย่างรวดเร็วนะในอดีตนะคะก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณคบกับคนคนหนึ่งคุณจำได้ไหมช่วงนั้นนะคะที่คุณเผลอไปคบหาดูใจกับคนที่แบบ เขาดูมีเสน่ห์เขาดูเป็นคนร้อนแรงนะคะคุณรักเขาแบบหัวปักหัวปั๊มนะคะหรือเรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นความหลงก็ได้นะมันไม่เหมือนความรักนะความรักกับความหลงมันไม่เหมือนกันนะคะคือในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะคะไพ่ปีศาจส่วนใหญ่แล้วจะทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาบางทีความรักอาจจะทำให้คุณตาบอดด้วยซ้ำไปบางทีอาจจะมองข้ามในข้อเสียของคนคนนี้ไปเยอะเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะจริงๆแล้วเขาคนนี้น่าจะเป็น คนเจ้าชู้นะคะคนที่แบบ อาจจะเป็นคนดื่มคนเที่ยวด้วยซ้ำไปนะคะนี่แหละนะคะในอดีตที่ผ่านมานะมันอาจจะเป็นแค่ในอดีตไปแล้วก็ตามแต่คุณนึกขึ้นได้นะคะว่าช่วงชีวิตหนึ่งชาวราศีธนูนะเคยคบกับคนคนนี้จริงๆนะจากตัวไพ่ใบนี้ที่ปรากฏขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีธนูนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศี พฤษภนะคะราศีธนูราศีมังกรราศีสิงห์และก็ราศีธาตุน้ำนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีธนูนั่นเองนะว่าจะมีอะไร ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูบ้างนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรก7ดาบ10เหรียญ Wheel of Fortune Strength ขึ้นอีกแล้ว แล้วก็ต่อมาด้วย4ถ้วยนั่นเองสำหรับไพ่7ดาบ ในปัจจุบันของชาวราศีธนูนะคะ อาจารย์เตือนเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันสำหรับคนโสดในช่วงปัจจุบันนะคะใครก็ตามที่จะเข้าหาคุณเข้ามาจีบทำความรู้จักไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณพินิจพิจารณาให้ดีๆนะคะก่อนที่จะคบหาดูใจกับเขานะคะเพราะว่าเขาคนนี้น่าจะมีมากกว่าโลก2ใบด้วยซ้ำไปโลกหลายใบเลยแล้วคุณอาจจะเป็นหนึ่งในโลกใบนั้นของเขาด้วยก็ได้นะต่อหน้าเขาอาจจะดูแล take care ดีพูดจาหวานหูโอ้ยเช้าถึงเย็นถึงนะคะ ทักหาตลอดคุยหาตลอดหรือว่าไปเจอได้ตลอดหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือคนที่เอาใจใส่เอาใจคนเก่งแสดงว่าเขารู้ว่าควรจะเอาใจคนยังไงให้คนรักคนหลงเขานะคะนี่แหละคืออาจจะเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เจ้าชู้ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะลับหลังแล้วนะคนคนนี้อาจารย์บอกเลยคบอยู่กับคนหลายคนอย่างที่อาจารย์กล่าวนะคะทั้งโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลถ้าคุณไม่อยากจะไปเจอกับคนอย่างนี้ ยังไงก็ขอให้สกรีนหรือดูให้ดีๆก่อนนะคะก่อนที่จะตกลงตรงใจคบหาดูใจกับเขานั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของผลงานชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณทำอะไรก็ดูเด่นดูดีไปหมดนะคะจึงมีคนนั้นคอยอิจฉาริษยาชาวราศีธนูอยู่เนืองๆไม่ว่าจะเป็นผลงานบ้างแหละคอยจ้องที่จะก๊อปปี้ผลงานของคุณถ้าคุณทำอยู่ในสายงานออนไลน์หรืออะไรเงี้ยทำคลิปวิดีโอเป็น creator influencer หรือบางคนเป็น TikToker นะหรือเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยนะคะผลงานของคุณอาจจะ โดนคนอื่นก๊อปปี้ไปนะคะไปเป็นผลงานของเขาหรือเอาไปลงไป เอาคลิปไปลงที่ช่องเขาสร้างรายได้ไปอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะก็ระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็การคบหาดูใจกับใครไม่ว่าจะเพื่อนคนรอบข้างหรือใครก็ตามควรดูให้ดีๆนะคะต่อหน้าเขาอาจพูดจากับเราดีทำเป็นหวังดีนั่นนี่แต่ลับหลังอ่ะคอยที่จะทิ่มแทงคอยอิจฉาริษยาเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคนอย่างเงี้ยก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะ ต่อมาเป็นไพ่10เหรียญในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูใบนี้มีโอกาสว่าคุณจะได้รับมรดกนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมรดกในรูปแบบของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอาจจะไม่เยอะเท่าอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเท่าใดนักสำหรับไพ่ใบนี้แต่มันก็เป็นมรดกเช่นเดียวกันนะคะ มรดกตกทอดจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วในใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราอาจจะเป็นปู่ย่าตายายเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รอวันที่จะได้เจอกับเราอาจจะเป็นในช่วงเทศกาลหรือช่วงวันหยุดนะคะวัน รวมญาติหรือ วันเกิดนะคะของผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็รอวันที่คุณจะไปเยี่ยมเยียนเขาบ้างหรือได้พบปะคุณนะคะหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าคุณมีแฟนมีคนรักอยู่ในช่วงนี้เขาก็อยากที่จะรู้จักว่าตอนนี้คุณคบกับใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยชีวิตเป็นไปยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้ไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกัน ต่อมา Wheel of Fortune ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูใบนี้คือกงล้อแห่งโชคชะตานะคะในช่วงปัจจุบันนะคะ คุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูจะได้ยาดีได้หมอดีรักษาถูกที่ถูกเวลาทำให้อาการของคุณนั้นดีวันดีคืนนะคะนี่แหละ นะคะเราถูกที่ถูกเวลานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกนะคะก็คือกรรมคือการกระทำบางทีถ้าชาวราศีธนูไม่ว่าใครก็ตามที่ทำกรรมไม่ดีกับคุณนะทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังหักหลังคุณบ้างแหละแทงข้างหลังคุณแหละ หักอกคุณบ้างแหละไม่ซื่อสัตย์กับคุณบ้างแหละหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะคุณไม่ต้องไปพยาบาทคุณไม่ต้องไปเอาคืนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะมันจะยิ่งทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามันเป็นไฟอยู่ในหัวใจหรือว่าเป็นไฟที่แบบทำให้คุณร้อนเล่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สิ่งที่ดีคือปล่อยวางปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเขาจะได้รับสิ่งนั้นสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณทั้งหมด อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สเต็งใบนี้นะคะก็ชาวราศีธนูอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อยู่ในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกนะว่าผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นมีความเป็น working woman สูงมากๆมีความประนีประนอมอ่อนน้อมถ่อมตนมีความอ่อนโยนมากๆแล้วใช้ความอ่อนโยนนี่แหละนะคะปกครองไม่ว่าจะปกครองลูกน้องปกครองดูแลลูกๆดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านหรืออะไรประมาณนี้ดูเป็นคนที่น่าเกรงขามคนหนึ่ง นะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะต่อมาผู้ชายชาวราศีธนูใบนี้นะคะเหมือนประมาณว่าคุณจะชอบผู้หญิงที่อ่อนน้อมถ่อมตนมีความอ่อนโยนในตัวเองแล้วก็เธอทำงานเก่งแล้วก็ไม่ได้หวังพึ่งพาคุณตลอดเวลาด้วยสิ่งไหนที่เธอพอทำได้สิ่งไหนที่เธอพอพึ่งพาตัวเองได้เธอก็จะทำไปก่อน อะไรประมาณนี้นะคะนะจึงทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะนี่แหละทำให้คุณรู้สึกเกรงใจนะบางคนอาจจะใช้คำว่ากลัวเมียหรือว่ากลัวแฟนอะไรเงี้ยอาจารย์ขอใช้คำว่าเกรงใจดีกว่านะคะเป็นการให้เกียรติมากกว่าเนาะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ถ้วยในปัจจุบันของชาวราศีธนูใบนี้นะคะสำหรับคนโสดคุณค่อนข้างที่จะเลือกอยู่พอสมควรไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาคุณนะแต่คุณน่ะ ไม่เอาใครมากกว่าหรือค่อนข้างเลือกเยอะอยู่พอสมควรจึงทำให้บางทีมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ชาวราศีธนูนั้นยังคงโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วสำหรับคนที่มีคู่ในช่วงนี้นะคะ หรือคบกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอาจจะ รู้นิสัยใจคอกันมาเยอะแยะมากมายแล้วคบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีควรหากิจกรรมหรือไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาด้วยการทำกับข้าวด้วยกันก็ได้นะคะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถทำด้วยกันแล้วก็มีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ชีวิตรักนั้นมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่า ยิ่งคนที่คบกันมานานๆไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าเกิดอาการเบื่อหน่ายเซ็งๆเจอหน้าแล้วก็เบื่อกันซะอย่างนั้นก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะคะโอเคนี่คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีธนูส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุดินราศีธาตุน้ำแล้วก็ราศีสิงห์นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ ของชาวราศีธนูในช่วงเดือนตุลาคมหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ นะคะ ว่าใน อนาคตอันใกล้นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง8ดาบ1เหรียญซิงขึ้นอีกแล้วโอ้โหอะไรจะ ขนาดนั้นนะคะ10ถ้วยแล้วก็เดอะสตาร์นะคะสำหรับไพ่8ดาบใบนี้ ค่อนข้างที่จะคิดว่าชาวราศีธนูช่วงนี้ถ้าคุณมีความรักคุณค่อนข้างกดดันตัวเองพอสมควรนะคะกดดันเก็บกดบ้างแหละหรือบางทีเนี่ยนะคะทุกครั้งที่มีความรักทำไมคุณชอบกดดันตัวเองจังเลยบางทีคุณอาจจะ พยายามเป็นคนอื่นหรือพยายามที่จะปรับตัวพยายามที่จะเป็นคนที่เขาแบบ รักอะไรอย่างไรอะไรประมาณนี้บางทีอาจจะปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแต่เชื่อเถอะคนเราไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนหรือไม่สามารถจะเป็นคนอื่นได้นานหรอกเพราะว่านิสัยใจคอหรือสันดานจริงๆของคนนั้นมันก็ต้องออกมาอยู่แล้วในวันหนึ่งนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีธนูบางคนเลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเองนะคะในความรักอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญคุณอาจจะรู้ว่าเขานอกใจคุณอาจจะรู้ว่าเขานอกลู่นอกทางไปมีคนอื่นบ้างแหละนั่นนี่ทำให้คุณเสียใจบ้างแหละแต่ในระหว่างทางคุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเองไม่ยอมรับฟังใครทั้งนั้นใครจะมาบอกว่าเอ๊ะฉันเห็นคนรักคุณไปดูหนังไปกินข้าวกับคนนั้นคนนี้นะหรือบางทีอะไรก็ตามคุณเลือกที่จะปิดหูแล้วก็ปิดตาตัวเองด้วยนะคะนะบางทีก็อาจจะหลอกตัวเองด้วยด้วยซ้ำไปนะและอีกกรณีหนึ่งที่อาจารย์อยากจะพูดก็คือคุณจำเป็นจำใจจำยอมที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันฝืนความรู้สึกของตัวเองอยู่พอสมควรแต่สิ่งนั้นมันอาจจะเป็นความสุขของคนที่รักหรือคนรอบข้างของคุณคุณจำเป็นที่จะต้องทำมันอาจจะมีอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้ด้วยต่อมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบนี้ถือว่าโชคดีนะในเรื่องของการเงินชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะได้ จับเงินก้อนนะคะจับเงินก้อนบางคนเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของกำไรบางคนนี่ไปลงทุนอะไรไว้แล้วก็ได้ผลกำไรมาด้วยความแบบพึงพอใจในระดับหนึ่งเลยเงินก้อนนี้แต่อาจารย์ขอพูดก่อนว่าเงินแต่ละก้อนของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะฐานเงินเดือนฐานะทางการเงินของแต่ละคนมันแตกต่างกัน ก้อนหนึ่งมันจึงแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันแต่มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนะคะสูงมากๆด้วยบางคนอาจจะได้รับจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะได้จากคนรักคนที่คุณถูกใจได้มาเป็นของขวัญได้มาเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าได้เป็นทองบ้างแหละได้เป็นเพชรบ้างแหละแต่อาจารย์ขอบอกว่าของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญเป็นของที่มีมูลค่า นะคะหรือเขามองเห็นว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขาที่จะมอบสิ่งนี้ให้นั่นเองนะคะ ต่อมา Strength แปลกอีกแล้วใบนี้ขึ้นอีกแล้วนะคะแสดงว่าชาวราศีธนูนี้หลายคนเลยในช่วงนี้มีการคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อย่างแน่นอนนะคะหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์ก็ได้นะเพราะมันขึ้นมาบ่อยมากสำหรับไพ่ใบนี้อย่างที่อาจารย์บอกผู้หญิงชาวราศีธนูเป็นคนที่ confident นะคะหรือเป็นคนที่มีความมั่นใจกล้าคิดกล้าตัดสินใจในตัวเองค่อนข้างสูงเลยแต่ว่ามีความประนีประนอมอยู่ในนั้นด้วยมีความเห็นอกเห็นใจมีความอ่อนโยนนี่แหละอาจจะเป็นจุดแข็งที่เป็นเสน่ห์ต้นๆที่ทำให้ผู้ชายนั้นมารักใคร่ชอบพอผู้หญิงชาวราศีธนูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาถ้าเป็นผู้ชายชาวราศีธนูใบนี้นะคะคือคุณนะอาจจะคบหาดูใจหรือกำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงบุคลิก ที่อาจารย์จะกล่าวมานี้อยู่ก็ได้นะคะคือเธอมีความ อ่อนโยนหรืออ่อนน้อมถ่อมตนมีความประนีประนอมค่อนข้างสูงนะคะใช้เหตุผลค่อนข้างดีหรือบางทีเธอเป็นคนที่ confident หรือพึ่งพาตัวเองได้นะคะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะสามารถทำงานได้ด้วยตัวเองหรืออะไรเงี้ยไม่ได้หวังพึ่งพาแฟนหรือคนรักตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วนี่แหละจึงทำให้ผู้ชายชาวราศีธนูนั้นให้เกียรติ ภรรยาหรือให้เกียรติแฟน นะคะเพราะว่าด้วยความที่เธอมีบุคลิกที่แบบ น่าเกรงขามเนาะ10ถ้วยใบนี้ก็สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นสามีเป็นภรรยามีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยเป็นภาพที่น่ารักมากๆคือคุณให้ความสำคัญกับครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเรื่องอื่นๆนี้ลองลงมาเลยนะถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดยาวนักขัตฤกษ์หรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้จะหาเวลาให้กับคนในครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆและสำหรับคนที่วางแผนกับคู่รักของคุณถึงขั้นวางแผนอนาคตร่วมกันเลยนะว่าเราจะแต่งงานกันจะมีลูกกี่คนจะสร้างบ้านที่ไหนบ้านตรงนี้จะเป็นเรือนหอของเรานะคือเป็นการพูดคุยแล้วก็จะสร้างอนาคตร่วมกันในอนาคตเลยก็ว่าได้นะเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งสำหรับใบนี้นะ ต่อมาเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมว่ามีรูป ดาวที่เป็นสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของความหวังนะคะความสุขความสมหวังการประสบความสำเร็จสิ่งไหนที่คุณภาคเพียรทำมาในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในช่วงเดือนตุลาคมแต่ถ้าใครทำบ้างไม่ทำบ้างเดี๋ยวก็เลิกทำเดี๋ยวก็ทำบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะ ไม่ได้ไพ่ใบนี้นะแต่สำหรับคนที่ภาคเพียรพยายามตลอดในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันไม่เคยยอมแพ้เลยแสดงว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคุณคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วก็มีความสุขสมหวังดั่งใจที่คุณปรารถนาเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทุกครั้งที่มีความรักในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะเป็นคนที่มีน้ำใจที่มอบให้กับคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีคือบางทีที่เขาพูดว่าเป็นฝ่ายให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายรับ บางทีฝ่ายรับนั้นเปลี่ยนเป็นฝ่ายให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นการให้แล้วก็รับสลับกันไปอะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีธนูมีความสุขแฮปปี้ที่จะเป็นฝ่ายให้ซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนั่นเองนะคะมีความสุขจากการให้ที่แบบ ให้คนรอบข้างให้คนรักหรืออะไรประมาณนี้ก็ทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความสุขได้แล้วเช่นเดียวกันนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนตุลาคมของชาวราศีธนูนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุดินราศีสิงห์นะคะราศีธาตุน้ำและราศีกุมค่ะ ต่อมาจะเป็นไพ่สรุปนะให้กับชาวราศีธนูนั่นเองนะ6ไม้ราชินีถือเหรียญแล้วก็เด็กถือเหรียญนั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่6ไม้คนที่ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อนเงินเดือนใหม่ในช่วงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะทำงานเกี่ยวกับที่มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือผู้คนนับหน้าถือตานะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นข้าราชการอะไรประมาณนี้นะคะหรืออาชีพที่มีเกียรติทหารตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ด้วยในช่วงนี้ถึงแม้ว่าอาชีพนั้นๆจะไม่เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า มันอาจจะไม่ได้ทำเงินอะไรมากมายนักนะคะ ให้กับคุณนะคะแต่มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่พอสมควรนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles สำหรับไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นนะคะคุณจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินมากๆเหมือนเป็นผู้หญิงที่ เป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุนรู้จักการที่จะเอาเงินไปลงทุนตรงไหนถึงจะคุ้มค่ามากที่สุดอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นเป็นผู้หญิงที่เก่ง นะคะหรือ พึ่งพาตัวเองได้ในระดับหนึ่งไม่ได้หวังพึ่งพาถ้าแต่งจะต้องไปรอแต่งงานกับคนรวยหรือว่าอะไรประมาณนี้คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะสำหรับไพ่หนึ่งเหรียญนี้นั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งการที่จะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งคุณมักมองหาคนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับคุณหรือเท่าเทียมกันกับคุณนะคะหรืออาจจะสูงกว่าคุณก็ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าคุณคิดว่า ในยุคสมัยนี้ความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้แล้วมันต้องประกอบไปด้วยความรักแล้วก็ในเรื่องของการเงินแล้วก็ฐานะ เท่าเทียมกันบ้างอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะคะแล้วคุณเป็นคนที่รสนิยมดีรู้จักการเลือกใช้สิ่งของที่ดีแล้วก็เลือกคนที่เห็นคุณค่าของความรักของคุณเช่นเดียวกันนะคะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตนั่นแหละนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีธนูใบนี้ก็บอกให้รู้ว่านะคะคุณจะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เขาอาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้นักลงทุนทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะฐานะของเธอหรือหน้าที่การงานของเธอน่าจะเกี่ยวกับการเงินหรือเป็นนักธุรกิจหรือคนที่แบบอาจจะมีฐานะสูงกว่าคุณด้วยซ้ำไปณกรณีนี้นะคะคุณต้องพิสูจน์ให้เธอรู้แล้วแหละนะคะว่าคุณสามารถคู่ควรแล้วก็สามารถดูแลเธอได้นั่นเองนะคะเพราะว่า เธอรู้สึกค่อนข้างที่จะเห็นคุณค่าในความรักของเธอพอสมควรนะกว่าที่จะให้ความรักดีๆกับใครสักคนหนึ่งได้แสดงว่าผู้ชายชาวราศีธนูนั้นจะต้องทุ่มเทแล้วก็กล้าที่จะจริงใจกับเธอก่อนนั่นเองนะคะ บางทีมันเหมือน เพลงประมาณว่าหมาเห่าเครื่องบินหรือว่า ประมาณว่าไม่เจียมตัวหรืออะไรประมาณนี้นะคะเหมือนดอกฟ้ากับหมาวัดอะไรประมาณนั้นนะคะอารมณ์มันอาจจะเหมือนประมาณนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าคุณอาจจะชอบผู้หญิงที่แบบสูงส่งหน้าที่การงานดีกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาอาจจะมองว่าคุณสองคนนั้นฐานะแตกต่างกันมากจนเกินไปอะไรเงี้ยบางทีคุณอาจจะไปเกาะเขาไหมหรืออะไรประมาณนี้อาจจะมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาเด็กถือเหรียญใบนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะขอโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมขอโอกาสกลับมารักกันได้ไหมอะไรเงี้ยอาจจะเป็นตัวชาวราศีธนูเองหรือคู่รักของชาวราศีธนูเองก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ โอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีธนูส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจนะคะทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ